เสียงบรรยายบทความ ตอนความจริงหลังรูปถ่าย ผู้คนส่วนมากถ่ายรูปเพื่อแสดงออกถึงความสุข บางครั้งก็แสดงออกถึงความรัก ซึ่งแสดงออกอย่างสุขล้นมีปีติ จนเรารู้สึกแอบหมั่นไส้ในใจ เพราะว่าบางครั้งเรารู้สึกได้ถึงอาการที่เกินจริง และความถี่ในการแสดงภาพของเขา แต่นั่นมีบางอย่างให้ชวนคิดสงสัย ให้เราลองรู้สึกถึงส่วนลึกผ่านรูปภาพนั้น ถึงจิตใจของบุคคลในภาพ ซึ่งชีวิตของเขาได้ผ่านเรื่องราวมากมาย ก่อนจะออกมาเป็นภาพแห่งความสุขเหล่านี้ได้ ซึ่งมีความจริงอยู่หนึ่งอย่างว่า จะมีใครเพี้ยนมีความสุขกับโลกได้ทุกวัน เพราะภาพของความสุขใดๆของเขา อาจจะซ่อนทุกข์อยู่ในรอยยิ้ม อาจจะมีช่วงเวลาเลวร้ายให้ข้ามผ่าน อาจจะเป็นฉากหน้าที่ชื่นบานของความรักที่เศร้าหมอง หรืออาจจะเป็นสุขแท้ๆของเขาที่สมหวังก็เป็นได้ บางครั้งอาจจะเกิดจากเพียงความอยากแสดงออกให้ผู้อื่นเห็นว่าฉันยังมีความสุขน่าอิจฉา เรียกร้องเสียงแห่งความสนใจ เพื่อให้ผู้อื่นร่วมชื่นชมยินดี หรืออาจจะเกิดจากหัวใจที่เศร้าสร้อยเหงาหงอย ขอเพียงตนเองได้มีตัวตนจากการแสดงออกบ้าง ดังนั้นเราจึงควรมองเขาด้วยมุมมองที่แตกต่าง ห่างจากความรู้สึกริษยา โดยอนุญาตให้เขาได้แสดงออกมา โดยอนุญาตให้ใจเราเปิดกว้าง โดยชื่นชมเขายินดีกับภาพสุขนั้น ซึ่งเขาได้ฝ่ากำแพงต่างๆในชีวิต จนได้เผยรอยยิ้มให้เราได้เห็น แม้ว่ารอยยิ้มนั้นจะเป็นรอยยิ้มจากใจหรือไม่ก็ตาม ทุกภาพจะสวยงามอย่างที่เป็น จากมุมมองผ่านหัวใจของเราที่มีสุขด้วยยินดีจากใจจริง ซึ่งความงดงามนี้เองที่เกิดขึ้นอย่างแท้จริงจากใจเราเอง สุขแท้ๆจึงเกิดกับเราเอง จากหัวใจที่มีมุมมองที่งดงาม ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง กด Subscribe เพื่อร่วมแบ่งปันความสุขไปกับอาโปนะครับ ขอบคุณครับ